ผักนี่อยากสิบอกว่าแซ่บบักคักกินกับซุปหน่อไม้ ป๊าด สุดยอด แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มา มา สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้า มามื้อนี้สาวปลาสิพามากินซุปหน่อไม้จ้าพี่น้องจ้า ซุปหน่อไม้ฝีมืออีย่าอ่อนกับอีย่ามอนเนาะจ้า เอามาส่งมื้อเช้านี้ แต่ว่ามื้อเช้าสาวปลากินนั่นข้าวปุ้นแล้วเรียบร้อย ป๊าด สาวปลาก็เลยใส่ตู้เย็นไว้กินรอบเที่ยงเลยจ้ะ มาพี่น้องจ้า ต้องขอบพระคุณอีย่าหลายๆ จ้ะพี่น้อง คำแรกแหกหมานพี่น้อง อุ้ย แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มา มา เอาผักมาให้พร้อมเลยพี่น้อง ผัก แซ่บ ผักนี่สู่สิ่งสู่อย่างเลย อีย่าเอามาให้เบิดสู่อย่าง ผักนี่อยากสิบอกว่าแซ่บบักคักกินกับซุปหน่อไม้ ป๊าด สุดยอด ได้ผักแพวมาพร้อมจ้ะ ความมักสาวปลา ผักบุ้ง นี่นะมาให้กับบักใหญ่ นอน นอน นอนแม่ แม่นจ้า ป๊าด เด็กน้อยนอนหลับเด้อจ้ามื้อนี้ ผักอันนี้แซ่บ ผักหยังนี่พี่น้อง ใบหว่านไฟติ หรือบ่แม่น ใบขิงติเพิ่นเอิ้น ใบอิหยังก่อน บ้านสาวปลาก็กินกับใบอันนี้ล่ะ สาวปลาก็เลย อู้ มัก ลูกโดด โอ้ย มีทุกผัก กินซุปหน่อไม้เนี่ยมันต้องกินกับผักหลายๆ ต้องแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ผักเนี่ยก็มาให้กำบักใหญ่ ผักกาดหินติเพิ่นเอิ้น บ้านสาวปลาเอิ้นผักกาดหิน ป๊าด แซ่บ อุ้ย ย่าออนฝีมือบ่ตก ซุปยามใดก็แซ่บยามนั้น แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ ป๊าด แซ่บบ่อยากมุดขี้ดิน ย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลากะขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินนะเด้อจ้า สวัสดีจ้า